โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมด <laughs> โหมดกล่องสุ่ม ไงหนักไหมอาการผมเริ่มหนักแล้ว คือก่อนที่ผมจะมาเล่นกะตัดสินใจอัดเกมเนี่ย คือผมไปหามาแล้วท่านผู้ชมผมไปหามาหมดแล้วแต่เจอแต่แบบอืม อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ย หนักแล้วอาการกูเนี่ยเล่นอะไรแต่ละแต่ละครั้ง มันมีแต่ map โหมด map แบบเอ่อ Tower Defense มั้งใช่แล้วก็ map อะไรแบบอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละคือแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็เลยตัดสินใจมาเออกูก็อัดเกมเนี่ยนะวะ มันปัญญาอ่อนดีประเด็นอยู่ตรงเนี้ย โอเคโอเคพวกคุณก็น่าจะรู้กันอะ อะไรเอาเหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรอนี่ นี่กูได้แท่งอะไรมาเนี่ย อะไรของกู ไป มึงมึงตายมึงตาย สองนาทีสองนาที เจ้าเหรอเจ้าเหรอมึงอะ เจ้าเหรอเจ้าเหรอมึงอะเจ้าเหรอ อืม ของของกู อือโอ้โหแม่งอาวุธอะไรเต็มเลยวะเนี่ย โอ้ โอ้ อาวุธอะไรวะเนี่ย ยิงแม่งเลยนี่กูเล่นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย เห็นแล้วกูนี่ละเขียมจริงๆ อะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยอู้อันนี้แรงอันนี้แรง อันนี้แรงอันนี้แรง เอากูติดอะไรเนี่ย เอากูกูโดนอะไรเนี่ย เอากูขยับไม่ได้กูโดนอะไร โอ้กูกูเปลี่ยนเกมดีกว่าวะหนักแล้วประสาทกูเนี่ย โอเคมาท่านผู้ชมเกมที่แล้วไม่นับนะเกมนี้สงสัยก็ต้องไม่นับด้วยมั้งเนี่ยอะไรเนี่ย เรามาหนีมีมกันดีกว่า ขอโทษด้วยนะผู้ชมตอนนี้ผมอมลูกอมอยู่ ถ้ามีเสียงจอแจ้อะไรก็ขอโทษด้วย โอ้หนีสตีฟเลยมามา โอ้ ไอ้กูเริ่มหนักแล้วนับวันเนี่ยกูเริ่มหนักแล้วประสาท อ้าว ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนึ่งคนนี้กัน โอ้สตีฟว่ะสตีฟ อะไรวะเนี่ย เกมนี้มันวิ่งไวแล้ว smooth ดีเนาะ ไอพวกคนที่มันอัดเกมแนว Roblox แนวอะไรแบบนี้เยอะๆมันมันมันไปอัดเกมอะไรกันวะ ฮะ ตอนนี้ผมตันไปหมดแล้วเลยไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยยังไงอะ อ้าวอยู่ไหนอะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเออ จะวิ่งไปไหนอะ วิ่งสิรออะไรล่ะเอ๋ ว้า ช่วยด้วย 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 ช่วยฉันด้วย โอเค หนักแล้วเนี่ยประสาทกูเนี่ยหลอนหนักแล้ว เอากูอยู่ตรงนี้กูก็รอดแล้ว มาอู้อู้อะไรอะ ขึ้นได้แล้วมึงอะ ไม่ขึ้นได้โอ้ย มันขึ้นได้ แต่เนี้ยกูจะเป็นเดอะจู๊กให้ดู ตั้งใจเล่นสุดๆ ไอ้เหี้ย โอ้ย กูนี่ดักแล้วไอ้เหี้ย เออใช่ท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปปัญญาอ่อนสักนิดหนึ่งนะ ไม่ปัญญาอ่อนได้ไงดูดิเล่นอะไรแต่ละเกมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ วิ่ง วิ่ง ต่อย ต่อย เสียงเพลงมาจากไหนวะเนี่ย เสียงเพลงมาจากพุ่มหญ้าแล้วเนี่ย วิ่งไปหาเพื่อนก่อน ฮึบ ฮึบ วิ่ง
I'm Sal.
วิ่ง รีบเกิดรีบวิ่ง
I'm Sal. I can do this job.
วิ่ ง
I won't fail like all my previous jobs.
เฮ้ย
I'm not a bartender anymore.
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
I'm Sal.
เฮ้ย
I'm Sal.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยทางตัน
I can do this job. I won't fail like all my previous jobs.
ทาง ตั นวิ่ง
I'm not a bartender anymore.
ฮึบ
I'm Sal.
วิ่ง
I'm Sal.
ไป
I can do this job.
ไป
I won't fail like all my previous jobs.
มึงมาเฟลอะไรอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
I'm not a bartender anymore. I'm Sal. I'm Sal.
เฮ้ย
I can do this job.
เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
I won't fail like all my
ไอ้ตายหากันหมดแล้ว แหมเพลงคลาสสิกไอ้เหี้ยเพลงคลาสสิกเพลงนี้เพลงคลาสสิก ตึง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  ตึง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 
I can do this job. I won't fail like all my previous jobs.
โอ๊ย ช่วยด้วย
I'm not a bartender anymore.
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
I'm Sal. I can do this job.
เอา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 
Fail like all my previous jobs.
วิ่งอ๋อ
I'm not a bartender.
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย อ๋อตาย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 ลุก ช่วยด้วย อย่าทิ้งกูช่วยด้วย มึงก็ชุบกูสิมึงจะแบกกูทำไม ชุบชุบดิชุบสิ ชุบมึงจะแบกทำไม ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยฉันที อ้า โอเคโอเคผมผมพอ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 โอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปนี้กันนะพอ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  เป็นเกมเป็นเป็นบทที่ ขวดมาก เป็นวันที่ขวดมาก โอเคโอเคผมขอจบคลิปนี้กันนะโอเคบาย